ว่าไงบ้างไหมคะแซวยังไงไหมคะพอละครออก
เขาก็ดูอะค่ะเขาดูวันนั้นเขาถ่ายละครอยู่เขาก็เปิดดูในรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าสนุกดี อืม คะ <chuckles> เป็น supporter <laughs>
คือเราบังคับเขาหรือเขา volunteer คะ
ไม่มีอะไรต้องบังคับทั้งนั้นค่ะ <chuckles> เหรอ <laughs> ค่ะก็ส่งไปให้เขาลงแล้วก็ฝากด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลงเอง
เขาอาสาเองเลย อันนี้ไม่บังคับ
<chuckles>
แล้ววาเลนไทน์นี้จะมีหวานอะไรกันไหมคะ
ยังไม่มี plan เลยอะค่ะ ก็
หรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ทำงานนะคะ
ช่วงนั้นคือว่างใช่ไหมวันวาเลนไทน์
ยังไม่ได้ทำงาน จริงๆก็ตั้งใจจะไปทานข้าวแต่ยังไม่มี plan เลยค่ะ
คิมแอบคิดเล่นๆไหมคะว่าเราเพิ่งไปถ่ายกันถ่ายชุดสวยๆอะไรเงี้ยคนก็แซวเรื่องคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ย
อุ๊ยไม่
เพื่อแบบวาเลนไทน์นี้
เออ
ไม่ไม่
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะ
ต้องแต่งหน้าสวยไว้ตลอดอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะ
<chuckles> ไม่เสียงสูงมาก <chuckles>
ยัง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  ยังหรอกค่ะยังหรอกค่ะ
อืม
มีแอบแวบคิดไหมคะเวลาเราดูข่าวหรือดูอะไรเงี้ย
ไม่นะคะคือเรารู้อยู่แล้วว่า อะไรยังไงเราก็
อืม
ยังไม่ได้มีการคุยแบบจริงจังอย่างนั้นเสียหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องมีการคุยกันมาก่อนใช่ไหม
อืม
ไม่อะค่ะพูดไปแล้วไง <laughs>
ไม่หรือว่าเขาคุยกับพ่อแม่เราไปแล้วไงอันนี้คิดแทน
ยังค่ะยัง
อืม
ก็ลุ้นไป
ไม่ลุ้น <laughs> ยังไม่มีช่วง
ยังไม่
เร็วๆนี้ยังค่ะยังแน่นอนค่ะ
มีหมอดูทักเทิกไหมคะแบบว่าเฮ้ยดวงแบบปัวมาก
เออดวงเรายังไง
ไม่มีมีแต่เรื่องงานเนี่ยแหละที่หมอดูทัก
ทักว่าไงบ้างครับ
เขาก็แค่บอกว่าดี <laughs> ดีดีค่ะปีนี้เป็นปีที่ดี
อืม แล้วเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุขภาพเนี่ยไม่ค่อยดีค่ะใช่เพราะว่า
อืมอันนี้คือหมอดูทักหรือว่าตัวเรา
อันเนี้ยคือไม่ต้องหมอดูแล้วคือ
ตัวเราเลย
ค่ะใช่จะเป็นตัวเราเองคือเรารู้สึกได้ตั้งแต่ก่อนที่ฝุ่นจะมาแล้วอะค่ะคือ
อืม อืม
ไม่เคยเป็นแบบหนักขนาดนี้แต่ว่ามันเป็นถึงขั้นแบบ <tsk> จมูกเนี่ยหายใจไม่ได้เลยมันไม่ได้มีน้ำมูกแต่ว่ามันตันแบบมันบวมขึ้นมาเลยอะค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเราเป็นภูมิแพ้
คือเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันเป็นหนักมากอะค่ะซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะอากาศนั่นแหละค่ะ
แล้วตอนนั้นคือเราต้องป้องกันยังไงอะคะเพราะว่าเราก็ต้องถ่ายละครหรือยังไง
ไม่ค่ะกินยาพ่นกินยาพ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ดีขึ้น หรือว่ายังเป็นอยู่
ก็ยังเป็นพักๆค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้ออกไปไหนก็ต้องป้องกัน
ใช่ ต้องใส่แมสค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วนะอากาศดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม